รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม วันนี้ผมได้ไอเทมเทพ สำหรับ ขาเนื้อขาปิ้งย่างนะครับ มันนมนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไป แป้นนม ย่างนะครับ แป้นนมสำหรับย่าง นะครับ ปิ้งย่างสำหรับ ขาเนื้อนะครับชอบปิ้งย่างนะครับวันนี้ได้ ราวนมหรือ มันนมของควายมานะครับ สองกิโล ได้เอา ง่ายๆเลยครับ มาล้างทำความสะอาด นะครับ ดูเสร็จที่ลงค่าก็ยังทำมาสะอาด ติดมาเขาก็มาล้างทำความสะอาดก่อนครับ ลงค่าทำมาก็จะไม่ค่อยสะอาดนะครับ มั่นใจได้เลยว่ามันจะมีสิ่งสกปรกเราต้องมา เช็คทำความสะอาดแล้วก็เอาสิ่งสกปรกที่ติดมาออกก่อนนะครับ เพื่อได้ แป้นนมสำหรับย่างนะครับแบบนี้ มาครับวันนี้มาทำแป้นนมย่าง แบบถูกวิธีนะครับ ตามสไตล์ครัวพ่อบ้านแนวๆครับผม หลังจากเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอามาหั่นนะครับ ชิ้นหนา ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ หั่นนานประมาณนี้นะครับ ประมาณสองนิ้วมือก็ได้หนึ่งหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ เพื่อเก็บ ความชุ่มฉ่ำ ของแป้นนมไว้นะครับ
เขาบอกว่าลำบากในสิ่งที่ชอบ ดีกว่าอยู่ในกรอบที่คนอื่นสั่งแต่ให้ทำนะครับพี่น้องฮะ
เอาล้างแล้วเราก็ไปหั่น แป้นนมออกมานะนะครับเป็นชิ้นพอประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ปรุงครับผม หรือ ใช้หมักนะครับ เกลือ สองช้อน พริกไทยป่นประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ผงนัว นิดหน่อย คลุกเคล้าเข้ากันเลยครับ สำหรับ แป้นนมย่างเนี่ย ถ้าปรุงผิดวิธีเนี่ย มันจะไม่ได้กลิ่นของแป้นนมนะครับฉะนั้น ปรุงให้ถูกวิธีรู้จักวัตถุดิบก่อนนะครับเคยกินวัตถุดิบถึงจะรู้ว่ารสชาติวัตถุดิบเป็นแบบไหนกินเป็นแบบไหนนะครับ ฉะนั้นถ้าไปใส่กระเทียมหรือวัตถุดิบ การหมัก ตัวอื่นเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ กลิ่นเฉพาะตัวของแป้นนม หายไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้ว เดี๋ยวเอาหมักทิ้งไว้ สิบห้านาทีครับ ใช้ครบเวลาที่เราหมักแป้นนมของเราไว้นะครับ เอามาตั้ง ไห นึ่งนะครับ เตรียมไว้เลย เรียงแป้นนมลงไป เรียงลงไปเลย หมดเลยครับ สองกิโล เราจะนึ่งนะครับ ด้วยไฟ ธรรมดานะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ นึ่ง ไว้สิบห้านาทีนะครับ ชุบ เนี่ยนะครับ ออก ครบเวลาสิบห้านาทีแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับ พร้อมแป้นนมของเราจะพร้อมสำหรับ นำไปทำอาหารนะครับหรือ เอาไปย่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอย่างแล้วนะครับ ทำตามวิธีนี้นะครับ คือวิธีทำแป้นนมที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าที่ร้านผมอะ ทำมาสารพัดวิธีนะครับวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ แป้นนมจะ ซกถึงเนื้อในนะครับแล้วก็ เด้งดึงนะครับ แล้วก็ วิธีเก็บง่ายๆเลยก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ใส่ถุง นะครับ ใส่ถุงร้อนแล้วก็ รัด หนังยาง ใส่ตู้เย็นนะครับเก็บไปได้เลยสองสาม ประมาณสองเดือนนะครับ ถ้าไม่ใช้มือสัมผัสนะเอาครีมคีบใส่ถุงร้อนแล้วก็เอายางรัดปากถุงแค่นั้นเอง เก็บไว้สองเดือนบัดเสียแน่นอนนะครับ ใช้วิธีนี้ประจำนะครับ นี่คือวิธีการทำแป้นนมที่ถูกต้องนะครับ เพื่อเก็บรักษากลิ่นของวัตถุดิบนะครับ ไว้ข้างในแล้วก็คงความชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปทำแป้นนม ย่าง แป้นนมชุบแป้งทอดนะครับ ทำวิธีนี้นะครับแป้นนม วัตถุดิบจะได้ไม่เสียหายนะครับ บ่ต้องไปต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลูกผักชีนะครับวิธีนั้นโบราณนะครับ ทำไปก็เสียวัตถุดิบเปล่าๆ เพราะแป้นนมเนี่ยซื้อมากิโล ผมสั่งมากิโลร้อยแปดสิบบาทนะครับ กิโลละร้อยแปดสิบบาทนะครับแป้นนมควายหรือราวนมควายแท้ๆที่เป็น เนื้อของนมนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเนื้อด้านนอกที่ติด แป้นนมเดียวแล้วก็จะมี หนังกับมันนะครับเยอะนะครับอันนี้รับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาจากโรงฆ่าสัตว์เชียงใหม่นะครับ โอเคนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแป้นนมแป้นนมย่างนะครับ ที่ผมย่างนะครับสำหรับแป้นนมที่เราทำไว้นะครับก่อนหน้านี้เนาะ เราขอมาย่างไฟ แดงๆนะครับ ครับ หน้าตาจะออกมา น่ากินแบบนี้นะครับ สองโล เหลืออยู่แค่นี้แล้วครับย่างไปขายไป สำหรับน้ำจิ้ม ที่แนะนำก็ เป็นน้ำจิ้มแจ่วข่านะครับน้ำจิ้มแจ่วข่า แต่ ถ้า ตีปากกา ทำเสิร์ฟลูกค้านี่แจ่วข่านี่จะต้องเติมเพี้ยด้วยนะครับ เพี้ยควายต้มขมหรือขี้เพี้ย ขี้เพี้ยต้มนะครับ ใส่กับแจ่ว แจ่วข่านะครับ รสชาติมันก็จะอือหือ เกินคำบรรยาย ลองไปหาทำหาซื้อมาแล้วก็หาทำดูนะครับตามวิธีที่แนะนำเลยนะครับ วิธีนี้บอกได้เลยว่าดีที่สุด ปกกาบอกเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีวันลอยกระทงเด้อหมู่เฮาพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ